เป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าของเราสามคนค่ะ บอกมาว่าหนูกับแฟนอายุห่างกัน ยี่สิบสาม ปี คบกันมาแล้ว หนึ่ง ปีค่ะ แต่เขามีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้ว สาม คน หนูรู้แต่ก็ไม่สนใจ เมื่อ หก เดือนที่แล้วภรรยาของเขารู้รู้เรื่องขึ้นมา เธอขอหย่าแต่หนูไม่อยากให้เขาหย่าเพราะสงสารเธอค่ะ มาวันนี้ภรรยาของเขามาต่อว่าหนูด้วยถ้อยคำต่างๆ นานา หนูยอมรับว่าหนูรับเงินของสามีเขามาใช้จ่ายค่ะ ณ วันนี้แฟนเขาไม่ได้มีเงินใช้จ่ายเหมือนเมื่อก่อน หนูก็ยังทนอยู่กับเขาด้วยเหตุผลเดียวก็คือรัก แต่ภรรยาเขากลับไม่ได้ช่วยอะไรเลย หนูทราบดีว่ายังไงเขาก็เลือกภรรยา แต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างไม่ให้หนูน้อยใจ และบอกกับหนูเสมอว่ารักหนูคนเดียวไม่มีคนอื่นแล้ว ตอนนี้หนูอยากยุติทุกอย่างแต่หนูทำไม่ได้ หนูรู้ว่าอยู่ต่อไปคนที่เสียเปรียบก็คือหนู สุดท้ายแล้วหนูก็จะไม่ได้อะไร แม้แต่ความรักหรือว่าตัวเขา
ต้องเรียนก่อนเลยว่าเอ่อถ้ามาอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยก็คงเป็นอย่างที่หนูเล่าเนี่ยแหละค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็จบลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก
ครับ
อืม
นะคะตอนนี้เรา เหมือนกับว่าเราต้องการความรักจากคนอื่นมาเติมเต็มให้กับเรา
อืม
ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็ไปหาคนที่เรียกว่ามันมันไม่ได้อะนะคะมันมันมันผิดมันผิดตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องกลับมาแก้ที่ตัวเองต่างหากค่ะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ๊ะเราจะรู้สึกมีความสุขกับตัวเองได้ยังไง
อืม
นะคะ การให้คุณค่ากับตัวเองตัวนี้นะคะบางทีง่ายๆค่ะถ้าไปรอจากผู้ชายบางทีก็ก็ก็บอกไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะต้อง
อืม
ค่ะ
ดูแลตัวเองก็คืออาจจะทำตัวเองให้มีประโยชน์ค่ะ
ครับ
เช่นอ่ะจะไปดูแลน้องสถานเด็กกำพร้าไหมเออไปทำจิตอาสาที่ไหนไหมไปเป็นช่วยเหลือใครอะไรยังไงไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ลดความหมกมุ่นนะคะวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เรากำลังเครียดอยู่ตรงนี้และตรงนั้นล่ะค่ะเมื่อเห็นรอยยิ้มของคนที่เราไปทำประโยชน์ให้เนี่ย
ครับ
อืม
คุณค่าของตัวเราเนี่ยเราจะรับรู้ได้ว่าเออฉันสำคัญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ฉันกำลัง
อืม
ค่ะ
ทำอยู่
อืม
มันแตกต่างจากการที่เรานั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งรอคอยว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีคุณค่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่ฉันจะไขว่คว้าสิ่งนั้นมาได้ซึ่งสุดท้ายมันก็ผิดหวังผิดหวังผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องไปหาความรู้สึกที่ทำให้ตัวเองได้รู้สึกได้เต็มแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีประโยชน์ขึ้นมานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วถึงเวลาถ้าเราเปิดใจได้เราเจอคนอื่นได้แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วเราไม่ต้องคอยง้อใครเราอาจจะสามารถเปิดใจให้กับคนใหม่ได้แล้วชีวิตก็อาจจะมีคุณค่าและมีความสุขมากขึ้นกว่านี้คือคนคนนึงจะโตขึ้นมาได้เนี่ยเราจะเปรียบเปรียบเหมือนกับเป็นตะกร้าใบหนึ่งใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไหมคะที่เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยก็เป็นช่วงของการสานตะกร้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าประสบการณ์ที่โตขึ้นมาเนี่ยมันมีช่วงที่มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีใครรักมันไม่แน่นมันไม่สมบูรณ์มันก็เป็นตะกร้าที่มันจะแหว่งแหว่งเป็นรูๆ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะพอโตขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าถึงคนนั้นจะให้ความรักคนนี้ให้ความรัก
ไม่เต็มสักที
มันไม่เต็มอ่ะพอถึงเวลามันก็รั่วมันก็รั่วมันก็รั่วเพราะฉะนั้นจะรอให้แต่คนอื่นมาเติมมันก็
อืม
ค่ะ
รั่วมันก็ต้องดูแลตัวเองโดยการที่ต้อง
อืม
ปะอ่าปะให้มันเต็ม
สามตะกร้าให้เต็ม
แต่คนที่ปะได้พอโตแล้วมันจะเป็นตัวเรา
ค่ะ
ก็คือเราต้องเติมความรู้สึกของเราว่า เรามีคุณค่า อยากให้กลับมาดูว่าอย่างน้อยตัวฉันก็ยังมีความคิดความรู้สึกที่ดีๆ
ครับ
แต่ตอนนี้อยากจะเติมเต็มให้มันมากขึ้นกว่านี้
ค่ะ
อาจจะลองหาเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางนี้ดู
อืม
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร